สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่จิมเครเมอร์ ซึ่งเป็นพิธีกร CNBC และนักวิจารณ์ตลาด เตือนภัยหลังการประกาศภาษีครั้งใหญ่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา โดยเตือนว่าตลาดอาจกำลังใกล้ถึงจุดล่มสลายที่คล้ายกับ Black Monday ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หากประธานาธิบดีไม่พยายามติดต่อ และให้รางวัลแก่ประเทศและบริษัทที่ปฏิบัติตามกฎสถานการณ์ดังกล่าวเหมือนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เห็นหุ้นร่วงลง สาม วัน และร่วงลงอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ จะกลายเป็นสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้มากที่สุด ซึ่งเครเมอร์อ้างถึงการล่มสลายครั้งประวัติศาสตร์ในวันเดียวของดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average โดยวันจันทร์ทมิฬหรือว่า Black Monday หมายถึง สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อตลาดหุ้นทั่วโลกพังทลายในวันเดียว นำโดยดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average ซึ่งร่วงลงร้อยละ ยี่สิบสองจุดหก ถือเป็นการลดลงที่เป็นเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ความกังวลจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น มูลค่าที่สูงเกินไป ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ และการเพิ่มขึ้นของการซื้อขายด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ได้สร้างพายุที่สมบูรณ์แบบ เมื่อการขายเริ่มต้น อัลกอริทึมกระตุ้นให้เกิดการขายมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่ผลกระทบแบบลูกโซ่ เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ทรัมป์เปิดเผยภาษีพื้นฐานร้อยละสิบสำหรับการนำเข้าทั้งหมดโดยมีอัตราที่รุนแรงกว่าสำหรับการประกาศที่เกี่ยวข้องกับบางประเทศ ซึ่งจะมีผล เก้า เมษายนนี้ค่ะ รวมถึงร้อยละสามสิบสี่ สำหรับจีน และร้อยละยี่สิบหก สำหรับอินเดีย แต่จีนได้กำหนดภาษีตอบโต้ ซึ่งเพิ่มกระแสความกังวลทั่วโลกเกี่ยวกับสงครามการค้าที่ยืดเยื้อค่ะ ไปต่อกันที่จีนที่เพิ่งออกมาตรการตอบโต้อย่างรุนแรงต่อการประกาศภาษีนำเข้าครั้งใหญ่ของสหรัฐ โดยการกำหนดอัตราภาษีนำเข้าร้อยละสามสิบสี่ สำหรับสินค้าจากสหรัฐ พร้อมจำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายาก และคว่ำบาตรบริษัทอเมริกัน สิบเอ็ด แห่ง ซึ่งการตอบโต้อย่างฉับพลันและรุนแรงนี้ เปรียบได้กับกลยุทธ์การชกมวยของไมค์ไทสัน ที่เริ่มต้นด้วยการต่อยหมัดขวาที่ลำตัวคู่ต่อสู้เพื่อทำให้เสียหลัก ก่อนจะอัปเปอร์คัตเข้าที่คางเพื่อน็อกเอาท์ การตัดสินใจที่จะโต้ตอบอย่างรวดเร็วและรุนแรงของจีนต่างจากประเทศอื่น ที่กำลังพยายามเจรจากับทำเนียบขาว เพื่อลดหรือยกเลิกภาษีนำเข้า เช่นเวียดนามค่ะ ซึ่งหากจีนเพียงแค่รอดูท่าทีเหมือนชาติอื่น เศรษฐกิจขนาดเล็กหลายแห่งก็อาจยอมจำนนต่อข้อเรียกร้องสหรัฐ ทำให้จีนอาจต้องเผชิญทางเลือกที่ยากลำบาก ซึ่งก็คือจะยอมตามหรือว่าถูกโดดเดี่ยว โดยการออกมาตรการตอบโต้ก่อนและความเข้มแข็ง เท่ากับว่าจีนไม่เพียงแต่ส่งสัญญาณว่าไม่ยอมรับเงื่อนไขของทรัมป์เท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมตำแหน่งของการเจรจาของประเทศอื่นๆด้วย โดยเศรษฐกิจขนาดเล็กหรือแม้แต่ อี ยู สามารถมั่นใจได้ว่าจีนจะไม่ตัดราคาพวกเขาในการเจรจา ซึ่งเป็นการเพิ่มแรงกดดันต่อสหรัฐค่ะ ไปต่อกันที่อิหร่านค่ะ ที่พลเอกฮอตเซนซาลามี ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่าน ประกาศชัดเจนว่าอิหร่านจะไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันจากต่างประเทศ และพร้อมที่จะโต้ตอบการรุกรานทุกรูปแบบ ระหว่างการประชุมกับผู้บัญชาการระดับสูงของ ไอ อาร์ จี ซี เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งพลเอกซาลามีกล่าวว่าอิหร่านไม่กังวลใดๆเกี่ยวกับสงคราม เราจะไม่เป็นฝ่ายริเริ่มสงครามก่อน แต่เราพร้อมสำหรับสงครามทุกรูปแบบ นอกจากนี้ก็ยังเสริมว่าอิหร่านได้พัฒนากลยุทธ์เพื่อเอาชนะคู่ปรปักษ์ทุกราย และพร้อมต่อต้านทั้งปฏิบัติการทางจิตวิทยาและการโจมตีทางทหารโดยตรง แต่พลเอกซาลามีได้เน้นย้ำค่ะว่าเราจะไม่ถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู พลเอกซาลามีระบุว่าการโจมตีของอิสราเอลที่สถานกงสุลอิหร่านในซีเรียเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านหลายนายเสียชีวิต ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าระดับโลกในตะวันออกกลางตามคำกล่าวของพลเอกซาลามี การโจมตีตอบโต้ของอิหร่าน ซึ่งใช้ขีปนาวุธและโดรนหลายร้อยลำ สามารถเจาะทะลุผ่านสิ่งที่เขาเรียกว่าน่านฟ้าที่มีการป้องกันสูงสุดในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ ซึ่งขีปนาวุธของอิหร่าน สามารถทะลุทะลวงภาพลวงตาของความมั่นคงปลอดภัยของพวกเขาได้โดยเป็นการกล่าวอ้างถึงอิสราเอลค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม อิสราเอลก็กล่าวในขณะนั้นว่าการโจมตีดังกล่าวสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยต่อสถานที่ทางทหารบางแห่งเท่านั้นค่ะ ไปต่อกันที่อังกฤษค่ะ ที่ต้องจับตาการกล่าวสุนทรพจน์ของนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ในวันนี้ ซึ่ง The Times รายงานว่าสตาร์เมอร์จะกล่าวสุนทรพจน์ในวันนี้ เพื่อแสดงการยอมรับว่ายุคโลกาภิวัตน์ได้สิ้นสุดลงแล้วโดยสตาร์เมอร์จะกล่าวสุนทรพจน์ตอบโต้ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์หลังจากเรียกเก็บภาษีศุลกากรครั้งใหญ่กับพันธมิตรทางการค้าส่วนใหญ่ของสหรัฐซึ่งรวมถึงสหราชอาณาจักรด้วยเป็นที่คาดการณ์ว่านายกรัฐมนตรีสตาร์เมอร์จะกล่าวว่าการปรับขึ้นภาษีศุลกากรนั้นผิด แต่จะเน้นย้ำว่าเขาเข้าใจลัทธิชาตินิยมทางเศรษฐกิจของทรัมป์แล้วก็เข้าใจว่าทำไมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เชื่อว่าพวกเขาไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆจากการค้าเสรีและการย้ายถิ่นฐานจำนวนมากจึงสนับสนุนสิ่งนี้ นอกจากนี้สตาร์เมอร์ก็จะเน้นย้ำด้วยว่าผลกระทบจากการเรียกเก็บภาษีนำเข้าของสหรัฐ หมายความว่ารัฐบาลลอนดอนควรจะดำเนินการให้มากขึ้นและเร็วขึ้น เพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจภายในประเทศ ขณะที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของ Downing Street ที่ไม่เปิดเผยชื่อ กล่าวกับ The Times ว่าโลกได้เปลี่ยนแปลงไป โลกาภิวัตน์สิ้นสุดลงแล้ว และตอนนี้เราอยู่ในยุคใหม่ เราต้องแสดงให้เห็นว่าแนวทางของเราซึ่งเป็นรัฐบาลพรรคแรงงานที่แข็งขันมากขึ้น รัฐบาลที่ปฏิรูปมากขึ้น สามารถให้คำตอบแก่ประชาชนในทุกพื้นที่ของประเทศนี้ได้ นอกจากนี้สตาร์เมอร์เองก็กล่าวในบทความของ The Telegram ที่เผยแพร่เมื่อวานนี้ค่ะ ว่าโลกที่เรารู้จักได้พังทลายลงแล้ว เมื่อเผชิญกับภาษีศุลกากรของทรัมป์ เพราะก่อนหน้านี้คือการป้องกันประเทศและความมั่นคงของชาติ แต่ตอนนี้คือเศรษฐกิจและการค้าโลก เราจึงไม่สามารถถือเอาสมมติฐานเก่าๆเป็นเรื่องธรรมดาได้อีกต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของเงินดิจิทัลค่ะ ที่ดานิเอล ลาเชลได้เปิดเผยถึง อี ซี บี ที่เตรียมใช้ในเดือนตุลาคมนี้ พร้อมด้วยเหตุผลที่อาจจะต้องกังวล ว่าคริสติน ลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ได้ประกาศว่ายูโรดิจิทัลจะพร้อมใช้งานในเดือนตุลาคมนี้ พร้อมกับเน้นย้ำความสำคัญในการเร่งรัดกระบวนการทางกฎหมายเพื่อบังคับใช้สกุลเงินดิจิทัลดังกล่าว โดยเหตุผลที่ต้องเร่งรีบประการแรกก็คือ อี ซี บี กำลังประสบภาวะขาดทุนเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดแปด พันล้านยูโร และเป็นการขาดทุนครั้งที่สองติดต่อกัน ขณะเดียวกันพันธบัตรรัฐบาลในยุโรปก็ร่วงลงอีกในช่วงสองเดือนแรกของปี ทำให้ อี ซี บี ต้องมียูโรดิจิทัลเพื่อล้างนโยบายที่ดำเนินมาตลอดทศวรรษ ประการที่สองคือความเชื่อมั่นในนโยบายของ อี ซี บี กำลังลดลงค่ะ พันธบัตรรัฐบาลไม่ได้เป็นสินทรัพย์สำรองอีกต่อไป และความคาดหวังเกี่ยวกับเงินเฟ้อก็กำลังปรับตัวสูงขึ้น การเร่งรัดใช้ยูโรดิจิทัลยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ประเทศสมาชิกยุโรปได้ประกาศแผนการใช้จ่าย กู้ยืม และลงทุนด้านการป้องกันประเทศในวงเงินมหาศาลแต่สิ่งที่สำคัญที่ควรระลึกก็คืออำนาจหน้าที่ของ อี ซี บี คือการรักษาเสถียรภาพของราคา แต่อัตราเงินเฟ้อในยูโรโซนเพิ่มสูงขึ้นเกินร้อยละ ยี่สิบสอง ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ขณะที่ดัชนีพันธบัตรรัฐบาลยุโรปลดลงถึงร้อยละ สิบสี่ นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ